คนที่มีอุดมการณ์ในการทำงาน คนที่มีอุดมการณ์ในการทำงานหนึ่งเขาบอกว่าต้องมีความมุ่งมั่นนะคนพวกนี้ มีความมุ่งมั่นเพื่ออยากให้งานนั้นออกมาดีเพื่อให้งานนั้นออกมาสำเร็จ แล้วก็เพื่อให้งานนั้น บรรลุเป้าหมายตามที่ตัวเองต้องการนะ อันที่สองคือไม่วุ่นวายกับชีวิตใครไม่ไปวุ่นวายไม่ไปยุ่งกับใครทั้งนั้นล่ะไม่ไป แอบ ส่องใครไม่ไปแอบนินทาว่าร้าย ไม่ไปแอบจับผิดใครทั้งนั้นแหละนะเพราะว่าคนพวกนี้มันเสียเวลานะเอาเวลามา อยู่กับตัวเองนะมันจะเสียเวลามันจะเสียพลังงานว่างั้นเถอะนะอันที่สามคือมีความสุขกับปัจจุบันนะใช้ชีวิตในปัจจุบันให้มีความสุข ใช้ชีวิตตามอัตภาพใช้ชีวิตเรียบง่ายนะ แล้วก็ใช้ชีวิตไม่ไปตามกระแสนั่นเองนะ ทำตัวเองให้มีความสุขนะครับไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครทั้งนั้นละนะว่าคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้คนนั้นเก่งอย่างนั้นคนนี้เก่งอย่างนี้คนนั้นเป็นอย่างนั้นชีวิตเขาเป็นอย่างนี้รวยอย่างนั้นรวยอย่างนี้นะสถานะเขาเป็นอย่างนั้นสถานะเขาเป็นอย่างนี้ไม่ต้องไปเปรียบใครนะ แล้วก็อันที่สี่คือมีน้ำใจนะ คนพวกนี้จะมีน้ำใจในการทำงาน ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เอาใจเขามาใส่ใจเรานะ เข้าใจคนนั่นแหละ <laughs> เข้าใจคนนะ ห้า ไม่ อิจฉาริษยาไม่มีความอิจฉาริษยา ไม่มีความอาฆาตมาตร้ายไม่มีการผูกพยาบาทนะ หกมีความยินดีนะถ้าใครประสบความสำเร็จถ้าใครได้ดี ถ้าใครมีความสุข ก็ปรารถนาให้เขามีความสุขต่อไป เนี่ยคือพลอยยินดีนะแล้วก็ มีวิธีในการ ทำงานอย่างเป็นระบบนะมีวิธีการทำงานอย่างเป็นระบบและ มีวิธีในการทำงานด้วยรูปแบบของตัวเองนะเขาบอกว่าเหมือนกับลักษณะของพวกนี้เหมือนกับพวกเสือนะเสือมันก็จะมีอาณาเขตของมันนะ เสือนี่โดยธรรมชาติของเสือเนี่ยก็เป็นนักล่านะเป็นนักล่าปล่อยเขาไปฮะอย่าไปผูกเชือกผูกขาผูกคอไว้เพราะเสือเนี่ยธรรมชาติของเขาคือเจ้าป่า เจ้าป่าก็ต้องเป็นนักล่าพอเป็นนักล่าก็ต้องให้อาณาเขตกับเขา เราก็พลอยดูว่าเขาจะทำอะไรยังไงเขาจะทำแบบไหนทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จนั่นนะเราก็นั่งดูนั่นแหละครับนั่นแหละคือลักษณะของเสือนะ แล้วก็8ไม่ชอบให้ใครมาบงการเอาคล้ายๆกับข้อที่7เมื่อกี้เนี่ยครับก็ไม่ใครให้ชอบใครมาชี้มาสั่งสุดท้ายเขาจะทำงานไม่ได้เลยนะ9ไม่ค่อยพูดหรือโม้อวด ขี่คุย บางคนเนี่ยงานไม่ทำอ่ะแต่ชอบคุยนะชอบคุยชอบโม้ คุยโวโอ้อวด แล้วก็เอา ทำเก๊กทำเจ๊กให้ดูเท่ ให้ดูหล่อให้ดู smart ให้ดูว่าเป็นเก่งนะแต่จริงๆแล้วเนื้อในจริงๆไม่มีอะไรขี้คุย <laughs> พวกขี้คุยนะเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าไอ้พวกเก่งคุยเนี่ยบางครั้งถ้าใครดูผิวเผินก็ โอ้โหสุดยอดนะมันมีเยอะแยะครับในสังคมผมว่าหลายๆท่านที่มีประสบการณ์ในการทำงาน มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตเนี่ย ดูคนออก ดูออกตอนแรกๆอาจจะโกหกหลอกลวงเขาได้แหละด้วยภาพลักษณ์ที่ดีการพูดจาเก่งโน้มน้าวเก่ง พูดจาฉะฉาน บุคลิกท่าทางนะแต่พอดูไปนานๆเขาอ้าว เราก็จะเห็นเนี่ยนะลักษณะอย่างนี้เนี่ยมีเยอะในสังคมนะแต่พวกที่ทำงานเป็นนะทำงานเป็นทำงานเก่งบางครั้งเขาไม่ค่อยคุยหรอกเขาไม่ค่อยพูดนะเพราะเขารู้ว่าพูดไปก็เท่านั้นนะ ให้ ตัวผลงานเป็นตัว ชี้ ผลลัพธ์ของมันนะเขาเรียกว่า ของดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องโอ้อวด <laughs> ของดีไม่จำเป็นต้องโอ้อวดนะแต่ของไม่ดีมักจะโอ้อวด สรรพคุณตลอดเวลานะ เหมือนอย่างที่เขาพูดแหละครับว่ากองดีเนี่ย มันไม่ตีเอง <laughs> กองดีอ่ะมันไม่ตีเองนะต้องให้คนมาตี กองยาวนะโอ้ยสมัยก่อนนะสมัย50-60 ปีพ่อแม่รุ่นพ่อแม่เราอะนะ เวลางานวัดต่างๆจะออกพรรษาเนี่ยตีกองยาวแข่งกันได้ยินเสียงกองยาวมาเนี่ยแสดงว่าโอ้ยดังดีนะบ้านนั้นบ้านนี้อะไรเงี้ยดังข้ามบ้านนะข้ามหมู่บ้านนะว่างั้นเถอะนะแต่ทุกวันนี้ไม่ค่อยตีหรอกไม่ค่อยมีแล้วนะเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่ากองดีเนี่ย ตีแล้วก็ได้ยินแล้วก็ชมกันโอ้โหอวดกันนะว่าโอ้กองดีเสียงดีเสียงไพเราะเสียงมันก้องกังวาน เสียงดังไกลนะ แต่ถ้า กองจันไรเขาว่ามันติดังเอง <laughs> เหมือนวันพระวันศีลนะวันพระวันเจ้าในอดีตก็ว่าโอ้บางครั้งได้ยินเสียงกองดัง มาจาก หอระฆังเนี่ยหอกองเนี่ยตอนค่ำกลางคืนวันพระวันเจ้าวันศีลเนี่ยนะเรียกว่ากองจันไรกองผีสิง <laughs> เพราะฉะนั้นก็นี่แหละครับเขาเรียกว่ากองดี มันต้องมีคนตีนะแต่ถ้ากองดังเองแสดงว่ากองจันไหลหรือกองผีสิงครับสวัสดีครับ <laughs>